ครับที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะครับ มีหุ่นยนต์2ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นหุ่นยนต์สำรวจนะครับ มีอัลตราโซนิกติดอยู่อีกตัวหนึ่งเป็นหุ่นยนต์วาดรูปนะครับ เรามาดูหุ่นยนต์วาดรูปกันก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้คือหุ่นยนต์วาดรูปนะครับ ก็จะมีตัว รับส่งข้อมูลนะครับคลื่นวิทยุตรงนี้ อีกตัวหนึ่งนะครับ ทางด้านนี้ก็ส่งคลื่นวิทยุเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น compass sensor นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้วาดรูปได้อย่างถูกต้องนะครับทำมุมถูกต้อง เช่นเราวาด เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะวาดเป็นสี่เหลี่ยมให้นะครับ โดยมีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นตัวตรวจสอบว่าโอเคได้มุมที่ต้องการหรือยังนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลไปนะครับ นี่ก็เป็นเสารับคลื่นวิทยุนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชิปรับข้อมูลวิทยุนะครับ นี้ทางด้านนี้ก็คือ เจ้าตัวปากกานะครับ เป็นมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ หลักการก็ไม่มีอะไรฮะ สั่งจากคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งผมเขียนด้วย Delphi นะครับ จากนั้นก็ส่งข้อมูลมาให้ที่ตัวชิป 51 นะครับ จากนั้น 8051 ก็ทำการวาดรูปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ test เลยนะครับ ผมจะอัด อยู่ในม้วน 2 นะครับ อันนี้มาดูตัวนี้ต่อฮะ ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ สำรวจนะครับ หุ่นยนต์สำรวจ เจ้าหุ่นยนต์สำรวจนี้ ก็มีอัลตราโซนิกนะครับ อัลตราโซนิก เป็นตัววัดระยะทางนะครับ ข้างใต้ อัลตราโซนิกตรงนี้นะครับ เป็นตัวรับข้อมูลนะครับ 49 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ผมขายนะครับ ขายหมดเลยนะตัวนี้ก็เป็น นะครับ เป็นบอร์ดสำหรับควบคุมนะครับ DC motor ซึ่งบอร์ดตรงนี้ผมก็มีขายนะครับ ตรงนี้ compass sensor นะครับพลาดไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าตัวนี้ต้องสำรวจนะครับ สำรวจใช้สำรวจแล้วก็ต้องส่งมุมกลับไปด้วยว่าตอนนี้ทำทิศทางกันเท่าไหร่ของทิศเหนือนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ตัวนี้ควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีการป้อนกลับไปว่าโอเคนะครับ มีวัตถุขวางข้างหน้ากี่เซนติเมตรนะครับ ยิงขึ้นไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็พร้อมกับบอกมุมด้วยว่าตอนนี้นะหุ่นยนต์ทำมุมเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากหุ่นยนต์วาดรูปเมื่อกี้ วาดรูปนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์ วาดที่คอมพิวเตอร์แล้วส่งให้ตัววาดรูปนะครับ แต่ตัวนี้ส่งให้คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวหุ่นยนต์สำรวจต่างกันนะครับ นี่ก็คือด้านหน้านะครับ แต่ผมซูมมาข้างนอกนะครับ นี่เป็นด้านหน้าเลยนะครับ ดูด้านข้างชัดๆกันนะครับ ดูด้านข้างชัดกันนะครับ ซูมมานะครับ นี่ด้านข้างเลยนะครับ ก็จริงๆเราใช้ Bigfoot นะครับ ซื้อ Bigfoot มานะครับใส่ประมาณ 500 กว่าบาทนะครับ แล้วก็เอาเจ้าแผงพวกนี้ใส่เข้าไป มันก็จะกลายเป็นยนต์ที่ดีนี่เองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะ apply อะไรได้แยะนะครับ จะเก็บลูกกงลูกกอล์ฟอะไรพวกนี้ก็ นะครับ ผมก็เคยทำส่งไปแล้วหลายคนนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น Compass Sensor นะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานดีกว่านะครับ